ผมจะเล่าเรื่องที่เจอมากับตัวเมื่อปีที่แล้วครับ คืนนั้นผมทำงานจนดึกดื่น เกือบเที่ยงคืนแล้ว ผมกำลังจะปิดคอม จู่ๆ โทรศัพท์ก็ดังขึ้น เป็นเบอร์แปลกที่ไม่คุ้นเลย ผมลังเลว่าจะรับดีไหม แต่ด้วยความอยากรู้ ผมเลยกดรับ ฮัลโหลครับ ผมถามเสียงงัวเงีย ปลายสายเงียบสนิท มีแค่เสียงซ่าๆ ผมพยายามพูดซ้ำ ฮัลโหลครับ ใครครับ ทันใดนั้น เสียงกระซิบแหบพร่าก็ดังขึ้นมา อย่าหลับ ผมขนลุกซู่ รีบตัดสายทิ้ง แล้วบล็อกเบอร์นั้นทันที หลังจากนั้นผมก็ไม่กล้าปิดไฟนอนเลยทั้งคืน วันรุ่งขึ้น ผมลองเอาเบอร์นั้นไปค้นหาใน Google ปรากฏว่ามีคนเจอแบบเดียวกับผมเยอะมาก บางคนบอกว่าหลังจากรับสายจากเบอร์นั้น ก็เจอเรื่องร้ายๆ ตามมา ผมไม่รู้ว่าปลายสายเป็นใคร หรือต้องการอะไร แต่จากประสบการณ์ตรงของผม ถ้าเที่ยงคืนมีเบอร์แปลกโทรมา อย่ารับเด็ดขาด ไม่ว่ากรณีใดๆ ก็ตาม เพราะคุณอาจจะไม่โชคดีเหมือนผมด้วยครับ